อันนี้เหตุการณ์
สิบสี่กุมภาพันธ์
สิบสี่กุมภายังไม่ถึงเลย
นอนนี่
<laughs> อันนี้วันครูนะครับ
สิบหกสิบหกมกรา
สิบหกอะไรมกราอะไร เออสิบหกมกราคมแล้ว
นี่นะ มันโทรศัพท์สั่น
นะ ดูพวกมันคุยกันนะ อันนี้กำลังมีเรื่องกันครับกำลังจะต่อยกันเนี่ย จะเอาแล้วจะเอาแล้ว ไม่มีใครห้ามด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันจะต่อยกันให้ดูนะครับคอยดูครับมันกำลังเคลียร์เรื่องผู้สาวกันเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันว่าไปต่อยกันข้างนอกไหมล่ะ ไม่ไปต่อยกันข้างนอกเลยอะไรเงี้ย <laughs> มันจะต่อยกันข้างนอกแล้วนะ ไม่มีใครห้ามหรอก นั่นมันตีแล้วนะเอาเปิดแล้วไอ้นัดเปิดแล้วเอาต่อยแล้วนะ อ่าว่าไงล่ะว่าไงล่ะเอาเปล่าเอาเปล่าอ่ะเดี๋ยวเอาอาวุธก่อนเอามีดก่อนหามีดหามีด เกือบได้มีดละ ไอ้นัดถือมีดไปละ เอามีดเสียบโอ้โหแทงแล้วครับ โอ้ยตีหัวครับตีหัวฟันครับฟัน โอ้ย เมื่อกี้บาดเจ็บแล้วครับ เข้ารักษาแล้วครับที่ห้องน้ำ <laughs> อันนี้กำลังเคลียร์เรื่องหนุ่มครับผู้สาวผู้บ่าวครับ มา ว่าไงผู้บ่าวฉันอะไรเงี้ยเรื่องผู้บ่าว กับผู้หญิงคนนี้ครับกำลังจะมีเรื่องกับไอ้คนนั่ง กำลังจะตีกัน
ลุมลุมเนี่ยลุมเนี่ย
อันนี้ลุมครับจะลุมครับจะลุมครับ จะลุมนะครับสามหนึ่งครับสามหนึ่ง
เดี๋ยวซ่าอีกอะไรประมาณนี้
อันนี้กำลังจะลุมครับกำลังจะลุมครับ เสื้อขาวกำลังจะหาทางเปิดเองครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือไม่กำลังจะเอาแล้วกำลังเคลียร์นะคุยกันต่อหน้าครับอะไรเงี้ย <laughs> นี่ กำลังเสื้อสีส้มนี่เอาเหมือนกันครับนี่ พอดีคนนั่งไปตบหัวเสื้อสีส้มเขากำลังเล่าเหตุการณ์ <laughs> กำลังเล่าเหตุการณ์อะไรเงี้ย กำลังเล่าเหตุการณ์ เรื่องอันนี้ เธอเนี่ยตีหัวอะไรเนี่ย ใครว่าแน่จริงไปตบกันข้างนอกไหมล่ะอ่า <laughs> แน่จริงไปตบกันข้างนอกไหมล่ะ
คือสมบอกใจหรือเปล่า
เออเสื้อส้มบอกว่าเออเอากับเราไหมล่ะเอากับเราไหมล่ะเอากับเราไหมล่ะเอากับเราก็ได้เนี่ย
นี่
<laughs> เอากับเราไม่ได้เนี่ย คนนี้ก็บอกว่าฉันพร้อมเสมอเอาตอนไหนก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังจะฟันศอกเอ้ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันตรายอันตรายไม่ดีไม่ดีไม่ดี <laughs> เรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คนนี้ครับคนนี้กำลังอยากแบบ เคลียร์เพื่อนสองคนครับ คนนี้จะเอายังไงดีครับ
เริ่มรู้ตัวครับเริ่มรู้ตัว
คนนี้จะเอาไงดีครับ จะเปิดดีไหมเนี่ยจะเปิดไหมเนี่ย คนคนที่นั่งนี่ครับเขากำลัง
เอ๊ะ
โบกมือบอก โบกมือบอกว่าไปข้างนอกเลยไหมล่ะไปข้างนอกเลยไหมล่ะ ข้างนอกเลยไหมล่ะสู้ตายค่ะ <laughs> สู้ตายค่ะ ทีนี้ไม่ไม่ทันตีครับ มีคนใหญ่มาห้ามครับ คนใหญ่เขามาห้ามครับนี่เขามาห้ามแล้วครับเขาว่าพอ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับบ้านกลับบ้านอย่ามีเรื่องกันเลย จบ